สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่นะคะกับการขจัดคนชั่วนะคะ เกี่ยวกับอาชีพพี่กุ้งนะคะ เมื่อคืนนะคะก็ได้รับทราบข่าวดีนะคะว่ามีคนไทยชั่วบางคนนะคะ เอาอาชีพของเราไปแอบอ้างนะคะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้ววันนี้พี่กุ้งก็จะมาใบ้คำกันก่อนนะคะ เพราะจริงๆแล้วนะคะ อยากจะเตือนคุณนะคะ ให้มีสามัญสำนึกค่ะ เมื่อวานนะคะก็โทรไปนะคะกี้คนที่รับโทรศัพท์ชื่ออันนี้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี่นะคะ ชื่ออันนี้นะคะ ส่วนเจ้าของนะคะ ชื่ออย่างนี้ และบอกว่าขณะนี้นะคะเดินทางกลับมาเมืองไทยนะคะ พี่กุ้งอยากบอกนะคะ กรุณานะคะ หยุดการกระทำของคุณนะคะ ที่คุณทำเอาไว้นะคะ เสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ขณะนี้นะคะก็ความชั่วนะคะของคุณนะคะ ก็ได้ออกสู่สายตาชาวโลกแล้วนะคะ เพราะเว็บไซต์ที่คุณเอาไปลงนะคะ เว็บข่าวขณะนี้เขาปิดตัวเองแล้วนะคะ เหลือแต่เว็บของคุณนะคะ ช่วยแก้ไขนิดนึงนะคะ วันนี้พี่กุ้งเตือนก่อนนะคะ ถ้าเกิดยังไม่หยุด เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเฉลยนะคะ เอ๊ะ พรุ่งนี้จะทันไหม เพราะเห็นบอกมาเมืองไทย เอาไว้ว่า แล้วถ้าเกิดคุณยังไม่หยุด เดี๋ยวพี่กุ้งจะมาเฉลยชื่อจริงนะคะ ขอย้ำคนรับโทรศัพท์ชื่อนี้ เจ้าของชื่อนี้ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ